เจริญพรญาติโยมทุกท่าน วันนี้สามเณรวินเนอร์จะมาเล่าถึงมงคลที่สี่อยู่ในถิ่นที่เหมาะสมครับ ถิ่นที่เหมาะสม หมายถึงถิ่นที่สิ่งแวดล้อมดี ไม่เป็นพิษเป็นภัย สามารถประกอบกิจการงาน หน้าที่ที่เป็นสัมมาทิฏฐิที่เป็นสัมมาอาชีพ ให้เจริญก้าวหน้าได้โดยง่าย และสะสมคุณงามความดีได้เต็มที่ ลักษณะของถิ่นที่เหมาะสม ประการที่หนึ่ง อาวาสเป็นที่สบาย หมายถึงเป็นที่ที่มีสภาพทางภูมิศาสตร์ดี ทั้งบ้าน โรงเรียน และที่ทำงาน ต้องมีสุขลักษณะดี อากาศถ่ายเทสะดวก ไม่มีเสียง ประการที่สอง อาหารเป็นที่สบาย หมายถึงที่มีการเกษตรกรรม สามารถผลิตอาหารได้เองอย่างพอเพียง และสามารถประกอบธุรกิจการงาน หารายได้เลี้ยงตนเอง และครอบครัวได้ดี สาม บุคคลที่สบาย หมายถึงบริเวณที่อยู่นั้นต้องไม่มีนักเลง อันธพาล โจรผู้ร้าย ไม่ซุกซุม คนส่วนใหญ่ในละแวกนั้นเป็นคนดี มีศีลธรรม มีวินัย ใฝ่หาความก้าวหน้า สี่ ธรรมะเป็นที่สบาย คือสามารถศึกษาธรรมะ และให้การอบรมสั่งสอนศีลธรรมได้อย่างดี หรือเป็นถิ่นที่พระพุทธศาสนาแผ่ไปถึง สามารถให้ทาน รักษาศีล ฟังเทศน์ ทำสมาธิภาวนา ได้เป็นนิจจากเมืองนอก คอกนา หรือป่าใหญ่ ทางมาไปครบครันธัญญาหาร มีคนดีที่ศึกษาพยาบาล ปลอดภัยพาน ควรอยู่กินถิ่นนั้นแล